Awesome. You know, this event theme is what made me proud to be Thai. And hearing your stories make us even prouder to be Thai.
You are right. Now it's time for something fun.
Uh, it's a quick question in Thai.
พร้อมไหมครับพี่โบ ตอบเร็วๆเลยครับ
Are you ready?
ครับ
ส้มตำหรือผัดไทยครับ
โอ้ยส้มตำเผ็ดเกินไปก็ผัดไทยดีกว่านะ
ทำไม
โอเค next ข้าวมันไก่หรือข้าวขาหมูนะครับ
อืมจานสองจานก็อร่อยแต่ผมคิดว่าข้าวมันไก่ดีกว่า
เพราะเพราะอะไรล่ะครับ
เพราะว่าเอ่อไก่เอ่อไม่มีไขมันเยอะแยะ
ทะเลหรือภูเขาครับ
เอ่อผมคิดว่าภูเขาดีกว่า
ทำไมเหรอครับ
เอ่อภูเขาเอ่อไม่มีกันแดดแสงสว่างแรงเกินไป
อ๋อ โอเคครับ
ช้างหรือแมวครับ
อืมเลี้ยงเหรอผมคิดว่าเลี้ยงช้างแพงมากคิดว่าเอาเอาเอาเลี้ยงแมวดีกว่า
ถ้าเป็นแค่แบบช้างหรือแมวอย่างเดียวเลยครับ ถ้าไม่สนพวกแบบเรื่องราคาจะเอาไหนเหรอครับ ถ้าไม่แบบได้ดูเรื่องราคาเลี้ยงช้างหรือแมว
อืมคิดว่าช้างกินเยอะแยะ <laughs> แล้วก็เออโอ้ช้างอาจจะฆ่าผมจะตาย
โอเคครับ
โอเค โอเค
งั้นมอเตอร์ไซค์หรือรถตุ๊กๆครับ
<laughs> อืมเอ่อถ้าถ้าเอ่อพาผู้สาวไปนั่งรถเออเออนั่งรถมอเตอร์ไซค์ดีกว่าเนาะ
ว่าได้ยินมาว่าพี่โบเคยนั่งรถตุ๊กๆด้วยใช่ไหมครับเคยขับรถใช่ไหมครับ
<laughs> ได้ครับ อืม
อืม
ถ้าถ้าถ้าไปเที่ยวเอ่อไปไกลก็แล้วก็วางของเยอะแยะไปรถตุกๆดีกว่า
อ๋อ เคยขับด้วยใช่ไหมครับ
เคยขับเคยเคยเคยไปครูที่น่าไปขับด้วย
อ่า
ครูเคยนั่งรถตุ๊กๆที่พี่โบเขาขับค่ะอยู่แถวลาดลาดดำเนินเนอะ
อ่า
ให้ฝรั่งขับตุ๊กๆให้เรานั่ง
พูดไทยกับพูดออสเตรเลียอันไหนยากกว่าครับ
ผมคิดว่าพูดภาษาออสเตรเลียยากกว่า
แล้วทำไมล่ะครับ
อืมเพราะว่ามีสแลงมีมีคำศัพท์เอ่อสั้นๆแล้วก็ต้องออกเสียงเป็นพิเศษนะ
ยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับคำไหนที่ยากๆสำหรับพี่อะครับ
อืมแล้วยกตัวอย่างว่าอ่า easier than a goanna drinking water
เออโอเค อันนี้ผมรู้แล้วครับว่าทำไมยาก โอเค
อ่า
เออ it's so funny.
Oh, thank you, people. Everyone, please give people a big hand.
ขอเสียงปรบมือให้พี่โบด้วยครั
Now, we'd like to invite anyone from the audience to how to ask people a questions.
Anyone you can ask Thai or English.
ใครจะถามคำถามพี่โบถามได้เลยนะครับ แค่ยกมือไทยหรืออังกฤษก็ได้นะครับ
อืม
Hope
โฮป
อ๋อเสื้อเสื้อขาวก่อนครับ
เสื้อขาวเสื้อขาวออดี้ออ ดี้ Favorite color?
What your นี่ก่อนครับ
Uh, my favorite color is blue.
โอเค
ต่อไป
โฮปโฮปโฮปครับ
ส่งไมค์ให้โฮปด้วยนะครับ
ส่งมาให้โฮปเออใส่ชุดสีเทา
ตรงนั้นครับเสื้อสีเทา